สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผม นำปัญหาเล็กๆสำหรับท่านที่ปลูกองุ่นในหนึ่งแปลงเนี่ยนะครับ มีทั้งสีเขียวสีดำปนอยู่ในนี้นะครับ ปัญหาใหญ่ก็คือบางสายพันธุ์เนี่ยครับ อย่างเช่น 2 สายพันธุ์เนี่ยครับเป็นสีแดงเนี่ยเป็นพันธุ์มารูนะครับ แล้วก็ สีเขียวเนี่ยเป็นพันธุ์เพอร์เลตนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า 2 สายพันธุ์เนี่ยนะครับ เวลาสุกแก่จะไม่พร้อมกัน ดังนั้นการให้น้ำเป็นปัญหาเรื่องใหญ่เลยครับ ถ้าน้ำมาก องุ่นพันธุ์เบาจะแตกก่อนนะครับ แต่ถ้าน้ำน้อย องุ่นที่มีอายุที่ยาวกว่า เขาก็จะสร้างเนื้อยังไม่สมบูรณ์นะครับ ดังนั้น ต้นที่เราแก่แล้วสุกแล้วก็คือพันธุ์เพอร์เลตเนี่ยครับ ได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะทำการ พับสายยางแบบนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ พับสายยางไม่ให้ต้นเนี้ยไม่ให้น้ำไหลนะครับ แล้วก็เราก็จะพับขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ให้น้ำไหลนะครับ พอพับเก็บแบบนี้เสร็จนะครับองุ่นตรงนี้ก็จะ ไม่มีผลกระทบนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่ปลูกองุ่นเป็นอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ ที่อยู่ใกล้กันนะครับและทำให้องุ่นอาจจะแตกได้นะครับ